ที่โรงพยาบาลศุภมิตรเรื่องราวของการดูแลพี่น้องครูบาอาจารย์ หรือว่าพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องตานะคะ ต้องมาหาที่นี่และดิฉันวันนี้จะเข้าไปสัมภาษณ์ท่านนายแพทย์เมธโชคชัยชาญประธานกรรมการของ โรงพยาบาลศุภมิตร เรื่องราวของตาบอกเลยว่าต้องมาที่นี่ค่ะ
โรงพยาบาลศุภมิตรยินดีต้อนรับค่ะ
เรื่องต้อกระจกนี้เราเป็นกรณีพิเศษไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แม้ว่ากรมบัญชีกลางจะ ให้เรียกเก็บได้เราไปตรวจคัดกรองมีรถรับและส่ง ไม่คิดตังค์เพื่อให้คนไม่ต้องเดินทางไกลคนไข้ซึ่งมีสิทธิ์เรื่องของสวัสดิการข้าราชการเบิกจ่ายตรงได้จากกรมบัญชีกลางเราไม่คิดตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวคิวคนไข้คือคนไข้ว่างญาติสะดวกเราใช้เลนส์ของแอลคอนนำเข้าจากสหรัฐอเมริกายังมีการติดตามผลการรักษา
แล้วแล้วหมอบริการดีไหม
ดีมากค่ะ
พาไปครั้งแรกดีไหม
ดีค่ะ ประทับใจ
มีรถรับส่งมีดูแลดีไหม
โอ้ดีมากเลยครับ มีอาหารให้ด้วยครับ
เหมือนเหมือนตาเด็ก ดีขึ้น
ชัดขึ้นชัดขึ้น
ไม่เจ็บเลย
แล้วดีขึ้นไหม
ดีแจ้งโล่ง
ชัดเลยใช่ไหม
ชัด
แจ๋วเลย
วันนี้ทำข้างขวาทางซ้ายทำแล้ว
บริการดี
หนึ่งคืนค่ะหลังผ่าตัดก็อีกหนึ่งวันก็หลังกลับบ้านได้ค่ะ
แจ๋วเลย แจ๋ว
เริ่มคลี่คลาย